พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ จากเชียงใหม่ไปที่บ้านรักไทยเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางสามารถแวะที่บ่อน้ำร้อนไทรงามกันได้นะคะ
ร่มรื่นมาก บรรยากาศรอบๆ เป็นบ่อน้ำแร่นะคะ ก็ชื่อไทรงามนะคะ พอลงมาปุ๊บก็เล่นน้ำทันที พูดมากไปด้วยก็เลยน้ำเข้าจมูก อุ่นๆแหละ อีก แปดร้อย เมตรนะจ๊ะ เราจะถึงบ้านรักไทยกันแล้วจ้า ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงเลยเหรอแม่
ใช่จ้ะ
โถแม่มันไกลเกิน
แม่ก็ไม่ได้มาบ่อย คงไม่ได้มาแล้วแหละ อีก ห้าร้อย เมตรจ้ะ เฮลตี้
น้องอยากไปบ้านเที่ยวบ้าง เดี๋ยวได้ไปนะอันเนี้ย ทุ่งหญ้าเร็วลูกทุ่งหญ้าเร็วลูกทุ่งหญ้าเร็วไม่ตายลูกทุ่งหญ้า
ลงไปเลยจ้า ลงไปเลยจ้า ชื่อภูน้ำอะไรสักอย่าง อันนั้นชาสา มันเขาเป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยนะ เจ้าของเดียวกันหมดเลย โอ้ ถึงแล้ว ทางขวา เนี่ยภูน้ำรักไทยเนี่ย ใช่
นี่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้รีวายอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย สาเหตุที่ไม่ได้พักรีวายอ่ะ ก็เพราะว่าห้องพักมันเฟอร์นิเจอร์มันเก่า ก็เลยพักตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้พอลงไปเสร็จปุ๊บมันก็ปิดน้ำเลย
ที่ไหนอะ นี่ที่ไหนอะแม่นี่ที่ไหนอะ นี่ที่
ใช่ค่ะ ถึงแล้ว เป็นห้องพักของเราเอง สองชั้นค่ะ จริงๆนอนได้ทั้งหมด แปด คนเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆ คุณแจค่ะ อุ้ย ขอโทษที สบายมากเลย เป็นห้องพักริมน้ำ เดี๋ยวเราไปนั่งเรือกันตรงนู้น เนาะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ห้องพัก
โอ้โหทีวีอะ
เดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนกันนะคะ มีห้องน้ำสองห้องข้างล่าง
นี่น้องตรงนี้อะ ป๊าป๊า
อ๋อ ข้างบนจะร้อนนิดหน่อย
ดู
แต่ว่าก็สบาย โอ้ ดีอะ ดูเห็นวิวด้วย โห เห็นวิวสวยงาม อันนี้เป็นชาที่เป็นบริการจากทางร้านนะคะ ในนี้ก็ สามารถยกขึ้นมาแล้วก็น้ำชาก็จะออกมาเลยแบบนี้เลย แต่เขาบอกแล้วแหละ จำชื่อชาไม่ได้ หอมอะ อืม บรรยากาศรอบๆนะคะ แม่ถ่ายวิดีโอค่ะลูก นี่ค่ะ น้องเฮลตี้ค่ะ สบายมากอากาศเริ่มเย็นหน่อยๆ
แม่ตรงนั้นมี มีเสื้อชูชีพอ่ะ
บรรยากาศยามค่ำคืน ประดับด้วยไฟทุกรีสอร์ท ก็สวยไปอีกแบบ อุณหภูมิตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาได้ค่ะ ก็ถือว่าอากาศดีเนาะสำหรับหน้าร้อนถือว่าก็ไม่เลวเลยทีเดียว
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนที่ฮีลใจได้ดีเลยทีเดียว คุ้มค่านะกับการเดินทาง ห้า ชั่วโมง
Chao, adiós, y nuestra historia se terminó. Empiezo por el final, ahí bien cerquita del apagón. Fue sin mar, fue sin flores y sin balcón. Nuestro foquito se nos quemó, no queda pulso ni corazón. ¿Qué voy a hacer ayer? Mañana puedo.
ก่อนจะจากไปสำหรับทริปนี้จะปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศการชิมไวน์ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้น้องเฮลตี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ในทริปถัดไปด้วยนะคะ
สับปะรดจ้ะ
กลิ่นมันก็ไม่ค่อยต่างกันเนาะ
ใช่ค่ะ
Cheers
อ๋อไทยนะใช่
อืม
อืม สับปะรดอร่อย
อืมจับเลย
ว่ากินง่ายค่ะหอม
ปกติเขากินไวน์ขาวหรือไวน์แดงคะ
ก็แข็งหัวแข็งลูกคอ
แล้วแต่
อันนี้คือก็อยู่ที่เนี่ยเหรอเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะเราปลูกที่นี่เหมือนกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย ใช่ใช่
ปลาแบบหวานนะคะ
พามพามแบบหวาน
อือฮึ
พำเพลอ
ปลาสุดปลา
อืม หอมหอม
อืมพามก็อร่อยนะ
อันนี้ก็แอลกอฮอล์จะสูงกว่า
พาม
ใช่ค่ะจะสูงกว่า
อันนี้อะไรนะ
พลัมแบบไม่หวาน
ไม่หวาน
ทำแบบไม่หวานนะพามหวาน
จะออกฝาดๆนิดนึงถ้าชอบแบบนี้
พามพามหวานอร่อยนะพามหวานมันจะหวานหน่อยกินแล้วเมาเร็วเลย
อืม
อันนี้ออกเปรี้ยวว่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะฝาดฝาด
ยากกว่า
อันนี้ก็อร่อยนะ
อืม
อันนี้อะไรนะ
มะขามป้อม
มะขามป้อม
ลอง
มะวิตามินซีสูง
กินเยอะ
พี่ซัน
อืม
ๆหนึ่งสองสาม Cheers
เป็นไงคะ
ขาม
ชอบอะไร
ก็โอเค
ลูกท้อกับสับปะรด
ลูกท้อ ลูกท้อมันเฉยๆอะ
กับพลัม
ขอลูกท้อทีได้ไหม
<laughs> ลูกท้ออร่อย
เออจำจำรสชาติไม่ได้จำได้แต่สับปะรด
จริง
พลัมพลัมสองอันก็อร่อย
อันเดียวก็พอ
พลัมทั้งสอง พลัมทั้งสองอันเลย ทั้งหวานกับไม่หวานแต่คือแบบไม่หวานคือมันจะเปรี้ยว
หกแก้วแล้วนะ ใช่ไหม
เจ็ดแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
หมดแล้วใช่ก็ถึงห้าแก้ว
หก ห้าอ๋อหกแก้ว อันอันนี้อีกรอบ
ไม่ได้หมด
เป็นไง ลูกท้อ
เอออร่อยดี
เห็นไหมบอกแล้ว
ไม่ยังไม่เล่น
ชิมแล้วยังไม่ถ่ายเหรอ อันนี้ลูกท้อใช่ไหม อืม
Nice.